ร้องโฮ แอนนี่ บรู๊คยอมอ้วนเป็นสาวไซส์ L หวังถ่ายงานเลี้ยงดูน้องฑีฆายุ สุดท้ายล่ม อย่างที่หลายๆคนนั้นทราบกันดีครับว่าแอนนี่ บรู๊คนั้นเป็น single mom เลี้ยงดูน้องฑีฆายุอยู่ลำพัง จนกลายเป็นคุณแม่สุดแสนที่จะ strong ต้องทำมาหาเงิน ทั้งยังต้องสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ครับแอนนี่ บรู๊คเองก็ทำงานสารพัดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ขายของกิน จนกระทั่งล่าสุดนั้นครับ เธอเองได้โพสต์คลิปวิดีโอร้องไห้อย่างหนัก ไม่พูดไม่จาครับ จนน้องฑีฆายุนั้น วิ่งเข้ามาโอบกอดให้กำลังใจคุณแม่ ซึ่งคลิปนี้ครับถูกโพสต์ลง TikTok ภายในชื่อ Single Mom Fighter โดยมีคลิปอธิบายถึงความรู้สึก และเหตุผลที่เธอนะครับออกมาร้องไห้ โดยมีข้อความระบุครับว่า งานจองตั้งแต่กุมภาพันธ์ ต้องเป็นสาวไซส์ L ต้องอ้วนถึงจะได้ถ่ายแบบ เพื่อเงิน สี่หมื่น บาท ยอมกินยอมอ้วนค่อยลดเพื่อที พอวันถ่าย หก เมษายน แคนเซิลวันถ่ายคือสุด โดยแอนนี่ บรู๊คนั้นครับยังโพสต์เพิ่มเติมใน Facebook ส่วนตัว ขอโทษที่โพสต์นี้อาจจะสะเทือนใจใครหลายคน ตามแม่บวมไปหมดแล้ว แฮชแท็ก ตอนถ่ายคือไม่ไหวแล้ว ร้องไห้บนโซฟาตอนลูกเข้าห้องน้ำ ไม่คิดว่าจะได้อารมณ์นี้ กล้องสะเทือนเลยค่ะ ไม่ได้แกล้ง จากใจจริง โพสต์นี้ไม่ได้ว่าฝ่ายใด วงเล็บ ช่วยอ่านกันสักนิดเกินสามบรรทัด แอนถูกติดต่อให้กับห้องเสื้อแห่งหนึ่ง ตัดเสื้อสำหรับสาวไซส์ L เอ็กซ์ แอล ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์ แต่เจ้าของแบรนด์เนมที่ตัดเสื้อผ้าไม่แน่ใจว่าหนูจะใส่ไซส์ L จริงหรือไม่ จึงอยากวัดสัดส่วนให้แน่ใจ หนูจึงพยายามกินจนถึงไซส์ L ซึ่งถ้าใครรู้จักหนูจริงๆแล้ว เจอตัวเป็นๆจะรู้ว่าหนูเป็นคนที่ตัวเล็กมาก ออกกล้องอาจจะดูตัวใหญ่อ้วนแก่ แต่ตัวจริงตัวเล็กมาก น้ำหนัก สี่สิบเก้า ห้าสิบ ไม่เกินนี้ แล้วหน้าคือเล็กยิ่ง จนหูกางออกมาแล้ว หนูรับงานตั้งแต่กุมภาพันธ์ ว่าหนูจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวัง ลูกค้าจะต้องได้สาวไซส์ L ในการถ่ายแบบ แน่นอนการถ่ายแบบถูกเลื่อนมาตั้งแต่เมษายน พฤษภาคม มาจนถึงมิถุนายนวันที่หก แล้วก็มาแคนเซิล ช่วงเย็นของวันที่ห้ามิถุนายน สามเดือนที่ผ่านมา หนูไม่ใช่คนไม่รักตัวเอง ยอมอ้วนยอมกินเพื่อเงิน สี่หมื่น บาท จะได้เป็นค่าเรียนทีดีในคอมพิวเตอร์ของลูกแน่ๆนอนๆ เมื่อคืนหนูฟิวขาด พอลูกเข้าห้องน้ำ หนูอัดวิดีโอร้องไห้ เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่ได้อัดวิดีโอมาเพื่อที่จะนำเสนอให้ใครมาสงสาร หรือเป็นกระแสใดๆทั้งนั้น ไม่ใช่แค่หนูหรอก ทุกคนทั้งบ้านมันก็มีโมเมนต์นี้ ที่อยากจะอัดความรู้สึกของตัวเองเก็บเอาไว้ เป็นความทรงจำว่าวันนี้มันเป็นวันที่แย่ วันที่ห่วยแตก หนูก็ไม่คิดหรอกนะว่า อยู่ดีๆลูกก็วิ่งมากอดจนกล้องสั่น นางกระโดดเข้ามาโดยไม่ถามสักคำว่าร้องไห้ทำไม นี่คือฮีโร่ที่แท้จริง สิ่งที่แอนโพสต์วันนี้ อยากจะให้เห็นอีกด้านหนึ่งของเด็กชายคนนี้ว่า เขารักแม่เขามากแค่ไหน แต่ไม่ได้สปีดความเร็ววิดีโอด้วย นางพุ่งมาเร็วยิ่งกว่าแสงไฟ ฝากถึงทุกหน่วยงานที่เพิ่งจ้างงานอันนี้มา อย่าทำกับหนูเลย ค่าตัวหนูก็ถูกมากแล้ว เวลาไปไลฟ์สดก็เหมือนไปไลฟ์ฟรีแถมค่าน้ำมัน ถ่ายอะไรคุณก็ใช้ตลอดชีวิต หนูไม่เคยมีสัญญา ให้เอาไปเลย จ่ายแค่นี้ อยากจะเอาไปทำกี่ประเทศ กี่ปี ชั่วชีวิตเอาไปเลย ไม่เคยคิดว่าตัวเองดีเด่น ดิวงานกันมาหลายเดือน ทำให้หนูวางรากฐานชีวิตของลูกหนู คุยกับสถาบันการศึกษาไว้ จะจ่ายเงินเขาแล้ว คุณก็มาตัดอารมณ์ ไม่อยากทำเพียงไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไง ไม่โทษใครทั้งนั้น แต่คุณทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกิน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  ให้ได้ไซส์ที่คุณต้องการ ทั้งๆที่มันไม่ใช่ตัวเขาเลย และเขาก็อยากสวย อยากมีงานอื่น อยากมีคนนิยมชมชอบ อยากมีคนบอกว่าอายุ สี่สิบ แล้ว ยังดูดีอยู่ กลับต้องเป็นผู้หญิงที่นั่งอ้วนตุ๊บอยู่บ้าน แล้วเสื้อผ้าที่มีอยู่ก็ใส่ไม่ได้เลย วงเล็บ ถึงขนาดขอเสื้อผ้าจากเพื่อนๆไซส์ใหญ่แบบไม่กลัวเสียหน้า ไม่คิดจะเยียวยาอะไรกันเลยเหรอ ผ่านมาแล้วผ่านไปเลยเหรอ หนูไม่รู้ว่าอยู่ที่ใคร หนูไม่ได้ชี้ชัดไปว่าใครเป็นคนทำ แต่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องกับชีวิตของหนู อยากไปทำไปทำกับคนอื่น ไม่ใช่หนู แฮชแท็ก ก่อนถ่ายงานทุกงาน ไม่เคยไปสภาพโทรม มีต้นทุนไปให้ทีมงานพอใจเสมอ และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความของสาวแอนนี่ บรู๊คครับ ที่ได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ